สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันในค่ำคืนวันนี้นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ 21 กันยายนนะครับ ก็จริงๆวันนี้ ฟุตบอลเตะกันมากมายนะครับ ในช่วง สุดสัปดาห์แบบนี้ แต่ก็วันนี้ นะครับมีบิ๊กแมตช์อยู่หนึ่งคู่นะก็อาจจะเน้นเป็นพิเศษเลยนะครับ ก็คือศึก ใหญ่ระหว่างอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งบ้านเรานะครับ ก็สถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับอาร์เซนอลอยู่อันดับ 3 นะครับมี 9 คะแนนจาก 4 เกมนะครับเท่ากับ พาเลสแล้วก็บอร์นมัธนะครับ ถ้าเกมนี้ชนะได้นะครับก็จะกลับไปอยู่อันดับ 2 นะครับก็จะแซงหน้าสเปอร์กลับไปเป็นอันดับ 2 นะครับ ส่วนแมนซิตี้ครับอยู่อันดับที่ 12 นะปัจจุบัน 6 คะแนนจาก 4 เกมนะครับถ้าชนะได้ จะขึ้นมาเท่ากับทางบอร์นมัธเลยนะที่ ขึ้นอยู่ที่ 5 เลยนะครับถ้าเกิดชนะได้ในวันนี้นะครับ ก็ถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาครับทั้ง 2 ทีมเพิ่งจะเตะฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกมานะครับอาร์เซนอล บุกไปชนะบิลเบามา 2-0 นะครับส่วนทางฝั่งแมนซิตี้ก็ เอาชนะนาโปลีของคอนเต้มา 2-0 เช่นกันนะครับ ฟอร์มในเกมลีกนะครับอย่างที่เราเกริ่นไปเรื่องของตารางคะแนนไปแล้วดูจากฟอร์มที่ผ่านมาเนี่ย4 เกมก่อนหน้านี้นะอาร์เซนอลมีแพ้อยู่1เกมคือการแพ้ลิเวอร์พูลนะครับในช่วงท้ายเกม โดนฟรีคิกของโซสไลนะครับแล้วก็อีก3เกมมีการชนะฟอเรสต์ 3-0 นะครับชนะ ลีดส์ 5-0 แล้วก็ชนะแมนยู 1-0 ส่วน แมนซิตี้ครับนัดล่าสุดก็คือการชนะแมนยูมา 3-0 นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้น 2 นัดมีแพ้ ให้กับไบรตันแล้วก็สเปอร์นะครับแล้วก็เกมนัดแรกของฤดูกาลคือการชนะวูฟไป 4-0 นะครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าเกมนี้เป็นบอล บุกทั้งคู่นะบอลระบบบอลบุกทั้งคู่ก็ต้องบอกว่าเรื่องของความเฉียบคม การจบสกอร์วางผลได้ทั้งคู่เลยนะครับต้องบอกว่าเกมนี้ เรื่องของผลการแข่งขันเนี่ยออกได้ทุกหน้านะขึ้นอยู่กับว่าวันนี้ใครจะมีความเด็ดขาดมากกว่ากันนะครับผมก็โอกาสเปิดกว้างมากๆนะครับ การเจอกันเมื่อปีที่แล้วครับที่ เอมิเรตสเตเดียมแห่งนี้นะครับเป็นทางฝั่งอาร์เซนอลที่ กดไป 5-1 เลยนะครับก็กดไปขาดลอยเลยนะครับ ส่วนเกมนี้ต้องบอกว่า ก็ถือว่าน่าจะสู้กันสนุกอีกเช่นเคยนะครับซึ่งความพร้อมเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็ยังขาด key man สำคัญอยู่บ้างนะครับอาร์เซนอลเนี่ยก็ต้องเช็คฟิตโอเดการ์ดว่าจะลงได้หรือเปล่าแต่ว่าที่ขาดไปจริงๆก็จะมีพวกซาก้ากับไคฮาแวร์ตที่ยังเจ็บอยู่นะครับส่วนซิตี้เนี่ย ตัวที่ขาดไปหลักๆเลยมีอยู่4คนนะครับ โอมามามูชนะครับรายาแชกกีมาเตโอโควาซิชแล้วก็รายาเอตนูรี่นะครับที่ยังบาดเจ็บแต่ว่าทั้งสองทีมต่างก็มีขุมกำลังที่ต้องบอกว่า ทดแทนกันได้อยู่นะผมว่าเกมนี้นะครับ ผมให้ภาพรวมเลยผมว่าอาร์เซนอลก็ดูจะ สมบูรณ์กว่านะเพราะช่วงหลังเจอกับซิตี้พวกเขาสู้ได้ตลอดเลยนะครับก็ต้องบอกว่าสภาพ ความพร้อมของทีมก็ดูดีกว่าใช้ได้เลยเหมือนกันเพราะว่าเกมนี้ อาร์เซนอลผมไปให้ทางฝั่งเจ้าบ้านภาษีดีกว่านะโดยการเล่นในบ้านอาจจะได้เปรียบแล้วก็ปีนี้ มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะแล้วก็มีความแข็งแกร่งมากขึ้นเพราะว่าเกมนี้ อาร์เซนอลมีโอกาสชนะได้ผมให้สกอร์ที่คาด2-1นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งแถมให้นะครับไปดูฟุตบอล ในบุนเดสลีกานะครับไปดูแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับยูเนียนเบอร์ลินนะครับ แฟรงก์เฟิร์ตปีนี้อาจจะ ถูกพูดถึงน้อยนะแต่ฟอร์มดีมากนะครับถ้าดูจากที่ผ่านๆมานะครับอย่างล่าสุดในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ถล่มกาลาตาสลายไป 5-1 นะครับส่วนก่อนหน้านั้นมีแพ้ให้กับเลเวอร์ไป 1-3 นะวันบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับแล้วก็ สองเกมแรกครับชนะฮอฟเฟนไฮม์ 3-1 กับเบเมนซีนี่คือเกมรุกปีนี้ดีมากต่อให้จะไม่มีอิกิติเก้แล้วแต่ว่าเกมรุกยังดุดันแล้วก็ยิงประตูได้มากมายนะครับ วันนี้เจอกับยูเนียนเบอร์ลินที่จะบอกว่าออกสตาร์ทปีนี้ได้อย่างย่ำแย่นะครับก็ผลงานไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ชนะสตุ๊ตการ์ทมาก็แพ้ดอร์ทมุนด์ 3-0 แพ้ฮอฟเฟนไฮม์ไป 2-4 ก็ต้องบอกว่ามีปัญหาเรื่องของเกมรับพอสมควรเลยเพราะว่าเกมนี้ เล่นในบ้านของแฟรงก์เฟิร์ตถึงแม้จะเพิ่งเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกมาอาการล้าอาจจะมีมาบ้างแต่ว่าวันนี้เล่นในบ้านผมเชื่อว่าเกมนี้ด้วยความที่ระบบดีกว่าเกมรุกจัดจ้านประผลได้ผมเชื่อว่าเกมนี้แฟรงก์เฟิร์ตก็น่าจะเก็บ3แต้มได้สกอร์ที่คาดก็อาจจะขาดด้วยเพราะว่าทีมเยือนมีปัญหาเรื่องของเกมรับอยู่พอสมควรนะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ